30 ฮะ เออ ใส่เอา ตัวละ 55 เอาสองตัว ปลาเนื้ออ่อน เอาละ เออ เอาปลาไปไว้กิน เอาปลาเนี่ย ได้ปลาไปหมกบ่ ฮะ 100 บ่ ปลาเนื้ออ่อน อยากบ่เธอ ฮะ อยากบ่ บ่อยาก ลูกก็เอาคือกัน ฮะ เอาบ่ ปลาดุก ตัวพอเท่าๆ ตัวน้อยๆ ใหญ่โพด ฮะ
นี่เด็ก
โอเค
นี่ตัวน้อย เสียตัวน้อย
เอาตัวหน่อยๆเอาจักโลหนึ่งโลจักบาท
บ่เอาตัวใหญ่
เอาตัวเอาโลจักบาทจ้ะ
70
70
ตัวพ่องามพ่องาม ยาวหน่อยแห้งไร เออ ข่อยก็เอาไว้แล้ว ข่อยมักไว้แล้วข่อยเหลือแต่ย่าง
เราเฮ็ดให้น้ำจ้า อันเฮ็ดให้น้ำเนี่ยจ้ะ ฮะเออ แมนอยู่ ตัวจักบาทเท่าไรจ๊ะ130
เพิ่นลดให้10 บาท
เอาตัวนี้บ่ แม่นบ่เอาตัวนี้แล้วตัวนั้น เปิดกระเป๋าให้นะ150 150
ไอ้ผู้ซื้อเงินนะบ่
เอาคอยให้เจ้าซื้อเจ้าบ่ถือเนาะ เอาตัวนี้หรือตัวนี้ เปิดไปให้ลูก
เห็ดมันแน่นี่เห็ดเห็ด
ปู
นี่แหละอย่ามาซื้อน้ำผู้หนึงเดี๋ยวเสียใจผู้หนึงว่ะ
เด้ 60
อันนี้ของคนฝากก่อน ห่อใหญ่ๆเนาะ
กระเทียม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  กบจานเท่าไหร่บ้าง ฮะ อันไหน บอก นี่เด้กบ กบเลี้ยงหรือกบหยังเขาวะ กบจานจักบาท
จานละ 100 ค่ะ
เอาจานหนึ่ง ตะแยง
แม่แม่เอ้ย เด้อแม่เอ้ย ผักไทย
ผักกะแยงกำจักบาท
10 บาท
เอากำหนึ่งค่ะ
มีกล้วยก็มีผู้ไม่มกเนาะ ฮะ มีกล้วยวะ มกอันนั้นใส่ไก่กะแซ่บอยู่เด้นี่
อุ้ย กำใหญ่จ้ะ
จ้ะ เฮ็ดใหญ่ๆ มันก็ได้เฮ็ดน้อยๆ ที่ทำ ต้นหอมบ่เอา
บ่จ้ะ
บ่ บ่
ไม้จักบาท
ไม้จักบาท บาท 10 บาท อันนี้เลย อันนี้ก็ 10 บาท
บ่ บ่เอาดอก จะไปกินข้าว